บอสพอลเข้าให้ปากคำกับตำรวจ ย้ำพร้อมเยียวยาผู้เสียหาย ยืนยันธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บอสพอล หรือนายวรัตน์พล วรัตน์กุล ซี อี โอ ของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป ได้เดินทางไปยังสำนักงานกองปราบปราม เพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับคดี ที่มีผู้เสียหายจำนวนมากได้เข้ามาร้องเรียนเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเขา โดยที่ผ่านมามีรายงานว่าผู้เสียหายหลายคนได้ออกมาแสดงความไม่พอใจ เกี่ยวกับธุรกิจที่บอสพอลดูแล โดยอ้างว่าได้รับความเสียหายจากการดำเนินงานของบริษัท ซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังอยู่ในความสนใจของสังคม บอสพอลให้สัมภาษณ์หลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวน โดยระบุว่าเขารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าจะขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลายไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย เขายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเขาและทีมงาน พร้อมที่จะเยียวยาผู้เสียหายทุกคน และยืนยันว่า ธุรกิจที่เขาดำเนินการนั้นเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ ไม่ได้มีการทำผิดหรือฝ่าฝืนข้อกำหนดใดๆของกฎหมายการค้า กรณีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาเปิดเผยว่านับตั้งแต่ที่เรื่องร้องเรียนเกิดขึ้น หน่วยงานตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมจากพยานแวดล้อมและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ตำรวจยืนยันว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จะมีการออกหมายจับต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างแน่นอน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันอย่างแข็งขัน และรวดเร็วเพื่อให้คดีนี้สามารถดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับบอสพอลเอง เขาได้กล่าวย้ำว่า เขายินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม และพร้อมที่จะให้การในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เขายังยืนยันว่าธุรกิจที่ตนดำเนินการ ไม่ได้มีการฝ่าฝืนกฎหมายใดๆ และมุ่งมั่นที่จะโปร่งใสในทุกกระบวนการ นอกจากนี้ เขายังแสดงความตั้งใจที่จะเยียวยาผู้เสียหายทุกรายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ เพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมตามที่ควรจะเป็น ดิไอคอน กรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทที่บอสพอลดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ถือเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจในไทย โดยเน้นการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการค้าและการขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งมีระบบการจัดจำหน่ายที่กว้างขวาง ทำให้มีผู้ร่วมลงทุนและผู้ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายจำนวนมาก แต่ด้วยการที่ธุรกิจแบบนี้มีความซับซ้อนสูง ทำให้บางกรณีอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือมีข้อพิพาทระหว่างผู้ร่วมธุรกิจและบริษัท ซึ่งเป็นปัญหาที่บอสพอลพยายามชี้แจงและแก้ไขอยู่ในขณะนี้ บอสพอลยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เขายินดีที่จะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยและเจรจา เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และเขายังมั่นใจว่าบริษัทของเขาจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดี กรณีของบอสพอลและบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเป็นหนึ่งในกรณีที่ได้รับความสนใจจากสังคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้เสียหายที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมในครั้งนี้ หลายคนใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อแชร์ประสบการณ์ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแค่ในระดับสังคมไทย แต่ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และนักข่าวหลายสำนักที่ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด คดีนี้ยังสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการธุรกิจแบบเครือข่าย หรือธุรกิจออนไลน์ ที่มักจะมีความเข้าใจผิดและความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับกฎหมายการดำเนินธุรกิจ ซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่ข้อพิพาทและการร้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญในการรักษาความโปร่งใส และความถูกต้องตามกฎหมาย ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ บอสพอลได้กล่าวเน้นย้ำอีกครั้งว่า เขาเชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้ และเขาหวังว่าผู้เสียหายทุกคนจะได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรม ขณะที่ธุรกิจของเขาก็จะสามารถกลับมาเติบโตและดำเนินการอย่างราบรื่นตามปกติ โดยไม่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายมากวนใจอีกต่อไป